ยิ้มของพวกเขาจากการแยกของพวกเราได้เกิดขึ้นแล้ว
อะ
หลากรอยยิ้มในหลายชุมชนได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และจะเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน มาช่วยกันแยกขยะเพื่อให้ทุกพื้นที่มีแต่รอยยิ้ม กับโครงการ แยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ